ทนะคะแล้วก็ผ่อนสบายกระเป๋าต่อเดือน หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ท่านยังจะมีชื่อนะคะมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทอีกด้วยโอ้โห ดีป่ะนี่บ่ปรบมือให้แน่ตี <laughs> สุดยอดสุดยอดขอบพระคุณมากๆนะคะน่ารักมากๆเลย เอ็ม ซี ทำอะไรก็โอ้ยให้ความร่วมมือดีมากนะคะแฟนคลับพี่ตรีน่ารักทุกท่านเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้ลุ้นรับทองคำทองคำมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทแล้วท่านมีสิทธิ์นะคะที่ จะได้นะคะร่วมสนุกกับเราของรางวัลมากมายพร้อมแจกให้กับคุณลูกค้าโอ้โหรีบตัดสินใจเลยนะคะในวันนี้นะคะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นสุดยอดจริงๆกับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะคะโอเคอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้พบกับตัวเป็นๆของพี่ตรีชัยณรงค์ของเราบอกได้เลยนักร้องหนุ่มหล่อลูกทุ่งมาแรงตอนนี้นะคะลูกทุ่งหนุ่มหล่อมาแรงลูกคอขั้นเทพขวัญใจแม่ยกนะคะถ้าพูดถึงชื่อทุกท่านต้องปรบมือสวดๆดังๆเด้อผู้ใดอยู่ทางไลฟ์สดก็กดหัวใจรัวๆมาเด้อจ้าโอเคถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดให้กับพี่ตรีชัยณรงค์
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมืออีกสักรอบให้กับพี่ตรีชัยณรงค์หน่อยค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ป๊าดคือมาหล่อคักแท้หล่อไหมคะ เสียงคือเบาเอาใหม่เอาใหม่หล่อไหมคะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
อยากได้กลับบ้านไหมคะ บาทเนี่ยอยากได้แล้วไอตีเขาเล่าสิไปจังใดเนี่ยเป็นร้อยคนอยู่ในห้องส่งตอนนี้นะคะพี่ตรีของเราแยกร่างแล้วนะคะอู้ยภาพบาดตาบาดใจนะคะอย่าให้น้อยหน้าอย่าให้น้อยหน้านะใครมีนะคะพวงมาลัยแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยนะคะจัดหนักจัดเต็มนะมามอบให้เป็นกำลังใจให้กับพี่ตรีชัยณรงค์ของเราในวันนี้นะโอ้โหบินตรงมามอบความสุขความสนุกสนานให้กับพวกเราชาวอีซูซุสาขาเลยนะคะท่านใดที่รับชมผ่าน
ขอบคุณครับ
Facebook Live นะชอบหรือเปล่าม่วนบ่เนาะกดไลค์กดแชร์แล้วไปกดหัวใจรัวๆนะคะให้นะคะพวกเราชาวอีซูซุสาขาเลยด้วยโอ้โห เป็นภาพบรรยากาศที่อิจฉามากๆสวดๆให้แน่จ้า พี่ตีค่ะขออนุญาตพูดคุยกับพี่ตีสักเล็กน้อยนะคะเฮาคือยืนห่างกันแท้ล่ะ
ครับผม ได้ครับ ยินดีครับ <chuckles>
<laughs> ขออนุญาตวันนี้พี่ปอนะ
ครับผมวันนี้
วันนี้พี่ปอไม่ได้มาเนาะ
ส่งส่งน้องสาวมาแทน
ส่งน้องสาวนะคะ ขออนุญาตนะคะอ่าขออนุขออนุญาตพี่สาวมาม้าไม่มา
วันนี้มาม่าไม่มา วันมาม่าไม่มามาม่าไม่มา
มาม้าไม่มา ขอเป็นมาม้าแทนได้ไหมอะ <laughs> มาม้าพี่ปอนะคะ
<laughs>
ดูรับชมอยู่ทางบ้านเห็นบอกว่าโอ๊ยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ พ่อด้วยให้ป้าด้วยสุดยอดพี่ตีขาวันนี้
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
มาร่วมสนุกกับอีซูซุสาขาเลยเป็นยังไงบ้าง
ก็มีความสุขครับอบอุ่นเอาความจริงเลยอ่ะตอนแรกเพราะว่า
อ่า
เราอ่ะไม่ได้ไม่ได้รับอ่าป้ายโปรโมท
อ๋อ
จากทาง ทางทางแฟนเพจเอ้ยทางทางทางที่นี่ไปแต่ว่าเราก็กังวลอยู่ผมผมมีความกังวลว่าเอ้ยจะมีใครมาหาเราไหมแต่ว่าเราเราขึ้นป้ายงานของเราอยู่แล้วในตารางงานว่าเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่นี่
อ่ามีงานอยู่ที่นี่นะคะ
ใช่ครับเราเราก็มีการโพสต์บอกอยู่แล้วใช่ใช่ใช่แจ้งไว้ที่เพจ
แจ้งไว้ในเพจพี่ตรีชนรงค์แล้วเป็นที่เรียบร้อย
ครับผมก็เลยกังวลว่าเอ้ยจะมีใครมาหาเราไหมแต่ก็ยังมีพี่น้องมาให้กำลังใจเราอยู่บ้างก็ดีใจดีใจครับอบอุ่นมากนะครับทั้งการต้อนรับการดูแลทั้งทั้งพี่ๆทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนนะครับ
ค่ะ โอ้ ยว่าวปานนี่ รอบต่อไปแบงค์พันต้องมาแล้วนะคะร้อยสดๆตอนนี้ก็ยังทันนะคะคุณพี่คุณแม่ค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้พี่ตรีของเรานะคะไปพักผ่อนสักครู่หนึ่ง
ครับผม ครับเดี๋ยวอยู่กับ เอ็ม ซี สาวสวยก่อนกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาสนุกสนานกัน
อ่าโอเคค่ะ จ้าแล้วเจอกันนะคะขอเสียงปรบมือกับพี่ตรีชนรงค์ด้วยค่ะ
ครับผม
ให้ป้าไปพักผ่อนนะมา
ใครออกกำลังกายใหม่ๆแล้วนั่งลงไปเนี่ยเขาว่าก้นจะใหญ่นะครับผม แต่เป็นสาวๆก้นใหญ่หุ่นไม่สวยนะฮะ อายพบน้องเป็นประจำผู้สาวสุดดำถือสปายแดง เมื่อตะวันสิ้นแสงนั่งจองตำแหน่งโต๊ะข้างเวทีฟังเพลงนอกบ้านจนติด ปล่อยชีวิตเต้นตามดนตรี เบื้องหลังที่น้องเป็นแบบนี้เขาบอกว่ามีคนทำช้ำใจ สบายออกแสงแรงฤทธิ์มาเพื่อชีวิตเล่นเพลงฟรีสไตล์ สตริงลูกทุ่งหมอลำโบรักสีดำต่อด้วยคุณลำไย มอเตอร์ไซค์ห้างเบิ้ลเข้าไปรักเขาทำไมจนเกิดน้ำตาหมดแทง โยกโยกโยก โยกโยก น้อยดองแดงก็ออกแข้งดีดดอง ดีดดองละดีดดอดีดดองเป็นยองแถวนานบอกเอ๋ยญาติผู้อื่นเห็น เวลาแต่งแต่งเท่าผ่านเวทีอายขอน้ำดนตรีว่าอย่างมา และมาสู่ ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่หัวใจมันรำร้องไม่รู้จะห้ามอย่างไร สียงเพลงบรรยายเรื่องราวแอบหักหัวเขาขอเสียงกรี๊ดหน่อย เข้ากับชีวิตใครหลายอายจึงเข้าใจความเป็นมาคนดี พี่พี่วันนี้กัปตัน เรียบร้อยมากเลยลูก ตีสองทวนมีคนสวนกลับที่ตีสองทวนมีคนสวนกลับที่ชีวิตเป็นเสียงลีเป็นแนวนี้แต่โดน อายอยากคนกับขาบอลเธอวังปิดหนทางสีดำมันยังน้ำทางแคบ หัวใจเจ้าแหว่ง อายขอเป็นคนเติม อยากจะพาน้องเริ่มเข้าสู่ชีวิตงาม ปิดฉากสาวสุดดำมานั่งฟังลำกับอายยามบุญมาเป็นเมียหมอลำกับอายยามบุญ มีอย่างวุ่นอยู่ในใจบอกพี่มีอย่างวุ่นอยู่ในใจบอกพี่เศร้าเป็นเมียเสียงลีเป็นเมียพี่ให้พาเพยเศร้าเกิดเงยมาสดใสตัวเองหันมานอนฟังเพลง อยู่เดินสารโนเพียงไง แดนเซอร์ผมเริ่มลงไปนั่งดมยาดมทีละคนทีละคนแล้วนะฮะ เอาใจวัยรุ่นอีกสักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันนะ ในยุคนี้ กับผลงานเพลงสมสารทรมานมานานหลายปี นะครับผม ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเร็ว ผมอยากจะแพนกล้องไปหาวัยรุ่นเหลือเกิน เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ เราฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงเธอได้อยากนอนไม่ยอมตื่น ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลม ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ ว่าอยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอคนไหนเออ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร คู่ใจสักคน เหลือสี่สาวอย่าเพิ่งนั่งนะครับผมอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะฮะ แม่แต๋วเป็นคนที่มีความสามารถมาก นะครับผม สามารถ เอาการเต้นบาสโลปมาใส่กับเพลงสตริงได้ <laughs> หยอกเล่นนะฮะ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตาแต่ผมรู้สึกว่ามันมืดมากเลยฮะอ๋อใส่แว่นอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องการใครโอ้โห หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้เลย ให้ยืนนานๆมันจะอยากดูไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย ไปอยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร คู่ใจสักคน ฮิฮิฮิ ฮิฮิ เป็นเพลงจังหวะที่ กำลังสนุกสนานเต้นต้องเล่นแรงๆนะแต่ว่าแม่แต๋วสามารถฟ้อนเหมือนหมอลำหมู่ได้ น่ารักมากเลยวะ ดนตรีจังหวะเป็นตะโยกมัน นี่ได้ๆแต่ว่าแม่ผมเต้นอย่างนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ตรีชนรงค์หน่อยค่ะ
น่ารักมากเลยเต้น ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะโอ้ ยแฟนคลับพี่ตรีคือมันยาวค่ะแก
นี่แล้วมักมวนบ้านนี้มักมวนตัวครับผม
และเสื้อก็ไม่โอ้โหไม่แพ้ใครนะเสือดาวมาเลย
ใช่ครับผมเสือลายเสือมาเลยหลากสีมาเลยวันนี้นะครับผม
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้พี่ตรีอยู่ตรงกลาง
จริงๆหลากสีตั้งแต่สีผมแล้วครับ
<laughs> สีผมเสื้อชนะเลิศมากนะคะ
บ้านนี้เราหลากสีตั้งแต่สีผม
โอเคนะคะมวนบอค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
มอนกัดแขวว่าวะ
<laughs> แจกไปเยอะไหมเนี่ยกว่าเขาจะชมเนี่ย
ฮะเออมียัดใต้โต๊ะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม
<laughs> โอ้ยไม่จริงหรอกมาด้วยใจล้วนๆนะคะพี่ตีค่ะโอเคช่วงนี้เดี๋ยวให้พี่ตีไปพักผ่อนก่อนเนาะ
<laughs> ครับผม ได้ครับผมเดี๋ยวอยู่กับสองสาวก็แล้วกันนะครับผม
โอเคแล้ว อ่า